สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เยนนี่ก็จะพาเพื่อนๆมาทานพิซซ่านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เดี๋ยวจะเอาพิซซ่าออกจากเตานะจ๊ะ มาดูกันนะคะ นี่ก็อีกถาดหนึ่งก็ ลูกๆก็กินกันไปนะคะ กินกันไปแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ ไม่ได้ทำไม่ได้โชว์ตอนการทำแป้งนะจ๊ะ รวบรัดตัดตอนไปเลยเนาะ นะคะ เดี๋ยวจะเอาพิซซ่าขึ้นจากเตาก่อนนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ Vill du ha med pizza eller Elisabeth? Ja. Du får han bara käla. ลูกจะมาเอาเพิ่มพิซซ่าอีกนะคะเพื่อนๆเขาบอกว่าอร่อยนะคะ ยอบราเซ่อีอีเซ่อีสเตยูบราเซ่ ยอยอ เดี๋ยวเขาโทรไปเอ็นกงวีซ่า อร่อยลูกบอกสิว่าอร่อยลูก อร่อยมากค่ะ ลูกบอกนะคะ
อร่อยมากค่ะ
เก่งเก่งเก่งลูกทำนะคะอลิซาเบธเป็นคนทำนะคะ ไม่ใช่เยนิทำนะคะ มามาเสียยาดูสมเยอะละ ก็กด กินหมดไปถาดหนึ่งแล้วนะจ๊ะ ก็จะเป็นพิซซ่าที่ว่าค่อนข้างจะเอ่อเอ่อรสชาติจะ เข้มข้นนะคะ มันเข้มข้นแบบมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ยังนี่จะไม่กินพิซซ่านะคะ เย็นนี้จะทำอาหารบ้านเรากินนะคะ เอาไก่ออกมาแล้วนะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครเอ่อถ้าเพื่อนๆนะคะ เพื่อนใหม่นะคะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ ขอขอบคุณมากๆที่เข้ามา ติดตามรับชมนะคะ เพื่อนๆค่ะนะคะ เพื่อนใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่าเข้าเข้ามาแล้วให้ขอให้เพื่อนใหม่รอรอเย็นนิดหน่อยสักสี่ห้าวันนะจ๊ะ เย็นนี้ก็จะกลับไป ส่งกำลังใจส่งใจให้ทุกๆคนทุกๆบ้านเลยนะจ๊ะ รอสักสี่ห้าวันนะคะ เพื่อนๆค่ะนะคะ ไปเร็วมาเร็วเนาะมันก็หายนะคะ เพื่อนๆ ก็เราจะไปแบบ ไปภาษาบ้านเราก็เรียกไปมาหาสู่กันก่อนเนาะหรือไปเยี่ยมเยียนกันนะคะหรือว่ารอให้สักสี่ห้าวันก่อนนะ ก็จะก็จะ ก็จะได้ไม่หายจะไม่หลุดกันนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็ เพื่อนใหม่นะคะก็รอยายนิดหน่อยนะจ๊ะยายนิดอาจจะไปหาช้านะคะ ยายนิดก็จะเขียนไว้ในคลิปแล้วแหละนะคะสักสี่ห้าวันนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ เดี๋ยวยายนิดก็จะ ตัดพิซซ่านะคะหั่นพิซซ่านะจ๊ะ ชิมนะคะชิมดูเนาะ รอสักสี่นาที ไม่มีอะไรมากนะคะเพื่อนๆแค่มาโชว์ โชว์หั่นพิซซ่าเฉยๆนะคะ เฉยๆ อือหือไม่มีแรง ยายนิดไปไปฉีดวัคซีนมานะคะเพื่อนๆเจ็บแขนนะคะเพื่อนๆเจ็บมากเลยนะคะเข็มแรกไม่เจ็บนะคะ วัคซีนวัคซีนเห็ดนะคะเพื่อนๆแก้นั่นแหละแก้โรคนั่นแหละ ไม่มีแรงเลยค่ะ เจ็บมันมันจะครั้งแรกไม่เจ็บนะคะเพื่อนๆแต่ว่าครั้งที่เข็มที่สองนี่ มีความรู้สึกว่าเจ็บตั้งแต่ต้นแขนลงไปปลายนิ้วนะคะเพื่อนๆ ก็ขอฝากคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ อืม หอมมากเลยค่ะหอมอร่อยเป็นแบบ กรอบอยู่เลยนะคะ อร่อยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมและติดตาม ขอบคุณค่ะขอให้รวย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 กันทุกคน สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณค่ะ